เลย วันนี้ผม ผมต้องยอมพี่โหน่งครับ เพราะว่าพี่โหน่งหล่อกว่านะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ อี พี แรกก็พอดีบางท่านไม่ได้อยู่เนาะก็มาเล่าเรื่อง XS เบื้องต้นนะครับ ทีนี้พอ อี พี สองปุ๊บมันก็อาจจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้จริงๆนะครับ ใช้ทานจริงๆนะแล้วก็โอเคนะครับ โอเคในในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าหุ่นหุ่นก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนหุ่นดู แล้วก็ ตอนนี้กลับมาลงโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ตัวตัวเราลีนขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ ผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับ เราก็จะเป็น XS นะครับ XS ตัวใหม่นะครับ สีสีชมพู สีแดงนะครับ โทนชมพู โทนแดงนะครับ ชื่อชื่อเป็นทางการนั่นคือ XS Essential Amino Acid กลิ่น Dark Cherry นะครับ เป็นเป็นกลิ่นแบบเชอรี่หวานๆนะครับ คือตัวตัวตัวดักเองนะครับ เป็นคอนเซปต์มันก็จะเป็นการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายนะครับ พวกนี้ข้อมูลอ่าสามารถได้แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ผมครับนายช่างวันลอยมีพาดนะครับนายช่างโยธาอาวุโสเทศบาลนครพิษณุโลกปตรีก็จบสถาปัตย์นะครับปโทก็บริหารงานวิศวกรรมนะครับ อันนี้อ่ามันเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนาะก็ผมก็ back เล่า background นิดนึงก็คือผมก็ได้มีโอกาสอ้วนครั้งแรกนะครับอ้วนครั้งแรกก็ก็ไม่คิดว่าตัวเองอ้วนนะคิดแค่ว่าหุ่นเสียอะไรเงี้ย ก็พอมีปัญหาสุขภาพก็กลับมา กลับมาลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักก็จะได้ feel ประมาณนี้นะครับหน้าดำๆอันนี้ปั่นจักรยาน ทำทุกอย่างที่ตามอาจารย์อากูบอกนะครับ ก็ทำตามอากูบอกเลย ก็น้ำหนักหายไปยี่สิบโลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีคนทักว่า ไปทำอะไรมาทำไมผอม มีแต่คนทักว่า เฮ้ยถามจริงๆ เป็นอะไรหรือเปล่า ป่วยไหมเป็นเป็นโรคอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พอหลังจากผมลดไม่ได้ออกกำลังกาย คือช่วงโควิดก็ไม่ได้ออกกำลังกาย จักรยานก็ไม่ได้ปั่น ฟิตเนสก็ไม่ได้ไปครับ ก็ก็มีโอกาสกลับมาอ้วนอีกครั้ง เพราะว่าตอนเราลดน้ำหนักเราลดไม่ถูกไม่ถูกวิธีนะครับ พอกลับมาปุ๊บน้ำหนักมันก็มาก็จะมาเป็นหุ่นเสื้อแดงนะครับ อันนี้คือกลับจาก กลับจากที่ผอมหน้าดำๆไปแล้วก็กลับมา แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าโปรแกรมนะครับ เข้าโปรแกรม สิบสอง สัปดาห์นะครับ น้ำหนักหายไป สิบแปดจุดสองห้า นะครับ จากเดิมที่อ่าอันนี้กางเกงไซส์สามสิบหกนะครับ ตอนนี้กางเกงยีนไซส์สามสิบอ่าเอวสามสิบนะครับ แล้วก็เป็น อ่าใบสั้นนะครับ ใบสั้นเป็นแต่เป้าหมายก็จะไปใส่ skinny นะครับ หน้าก็จากเดิมที่แบบดำๆคล้ำๆอะไรพวกนี้พอเราเข้าโปรแกรมแล้ว ร่างกายมันมัน recover มันฟื้นฟูนะครับ หน้าก็จะขาวขึ้นดูขาวขึ้น พอจากนี้ก็มีคนทักว่า เอ้ย ไปทำอะไรมาทำไมดูหน้าเด็กลงทำไมอยู่ดูขาวขึ้น ดูผ่องขึ้น ดูมีราศีขึ้นนะครับ ก็สุดยอดของโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อผมนะครับ ตอนนี้ผมมาเปิด Channel YouTube นะครับ สามารถไป ไปกดไลค์ได้กด Subscribe ได้นะครับ ชื่อปั้นหุ่นบายนายช่างนะครับ แล้วก็มี Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็น Land Smart นะครับ เป็น Land Smart Land ที่แปลว่าที่ดินนะครับ แล้วก็ Smart ที่แปลว่าว่าดูดีเท่อะไรนะครับ แล้วก็มี Land Smart Islim ก็คือเป็น ไอ จี นะครับ ไอ จี ก็จะโพสต์โพสต์รูปอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Facebook เป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ใน Channel YouTube นี่ก็พยายามที่จะตอนนี้กำลังเริ่มจะ เรียนตัดต่อคลิป เพื่อที่จะอัปโหลดข้อมูลสุขภาพดีๆ ให้แบบว่าคนที่ follow subscribe เราให้ได้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ อ่าพอพูดถึงเรื่อง อาหารเสริมนะเรื่องเรื่องอาหารเสริมเรื่องสารอาหารต่างๆเนี่ย ถ้าต่างๆเราเราเราเปรียบเราเปรียบบ้านของเราเนี่ยเหมือนเหมือนร่างกายของเรานะครับ ส่วนที่ มันจะมีความสำคัญแต่ละส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับอ่าอย่างแคลเซียมนี่ก็คือเสาเข็มนะครับ อย่างโปรไบโอติกนี่เป็น ต้นไม้ในบ้านนะครับ ดูดดูดซับ สารอะไรคาร์บอนนะครับ วิตามินไฟโตนิวเทรียนโปรตีนวิตามินเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโปรตีนนะครับโปรตีนเนี่ยถ้าเปรียบก็เหมือนเหมือนผนังบ้านนะครับ ผนังบ้านเนี่ย อ่าคือใช้ทำหน้าที่ในการป้องกันลมแดดฝนนะครับ เพื่อไม่ให้อ่า น้ำเข้าไปในบ้านนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บวันนี้ ตัว XS เองเนี่ยมันมันมันเป็นหน่วยย่อยที่สำหรับว่าใช้ใช้ตรง มันจะใช้ตรงจุดมาก ที่สำคัญก็คือเราเรียกมันว่ากรดอะมิโน ถ้ากรดอะมิโนถ้าเปรียบกับบ้านเนี่ยมันก็เหมือนก้อนอิฐนะครับ ก้อนอิฐมาเรียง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 กัน พอเรียงเยอะเข้าก็จะกลายเป็น โปรตีนเป็นผนังบ้านนะครับ ก็คือมันมีกรดอะมิโนทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบชนิดนะครับ กรดอะมิโนเนี่ยอาจะเป็นหน่วยเล็กที่สุดจากกระบวนการย่อยโปรตีน เราทานโปรตีนไปแล้ว ร่างกายยังไม่สามารถเอากรดอะมิโนมาใช้ได้ ร่างกายต้องย่อยโปรตีนก่อน ย่อยโปรตีนกลายเป็นกรดอะมิโน แล้วก็กรดอะมิโนนะมาใช้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นกรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโน อ่ามันก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นเก้า เก้าตัวนะครับเก้า เก้าตัวมันก็จะมีวาลีนลูซีน อ่าแล้วก็ไอโซ ไอโซลูซีนนะครับ เป็น ส่วนของที่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างสำคัญร่างกายผลิตไม่ได้ ตัวโปรตีนตัว ตัวของอ่า เขาเรียกว่ากรดอะมิโนนะครับ มันจะไม่สามารถร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้นะครับกรดอะมิโนจำเป็น มันจำเป็นต้องทานจากอาหารนะครับพอเราทานอาหารจากอาหารแต่ละตัวเข้าไปเนี่ย มันก็มีกรดอะมิโนแล้วร่างกายก็ย่อยโปรตีนกลายเป็นกรดอะมิโนนะครับ ทีเนี้ยตัวตัว XS เองเนี่ยมันมีเขาเรียก บี ซี ซี บี ซี เอ บี ซี เอ เนี่ยก็คือเป็น เป็นกรดกรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะทำหน้าที่เนี่ยก็คือกระตุ้นกล้ามเนื้อเจริญเติบโตกล้ามเนื้อนะครับ พอเรารับรับตัว บี ซี เอ ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จะทำให้หลังเราออกกำลังกายเนี่ย ตัวกล้ามเนื้อมันจะฟื้นฟูได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้พอพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ก็ก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ว่าเราจะลดน้ำหนักเราก็เฮ้ยไปออกกำลังกาย เตรียมไปออกกำลังกายเลยนะครับ ทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเออออกกำลังกายเนี่ยเป็นการ burn ไขมันนะครับ แต่จริง ๆ แล้วการการออกกำลังกายนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นของของการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีเรื่องของ heart rate zone อัตราการเต้นหัวใจ อัตราการเต้นเนี่ยจะบ่งบอกอะไรบ้าง บ่งบอกว่า เราอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยในไปใน กี่ครั้งต่อนาที จะใช้ไขมันใช้พลังงานจากส่วนไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโซนหนึ่งโซนสองเนี่ยมันจะใช้จากไขมันก็คือหายใจปกตินะครับ แต่ burn ไขมันมาใช้ พวกนี้ก็จะเป็นการวิ่งนะครับ ถ้าถ้าโซนสามโซนสี่นะครับ มันก็จะ เป็นอาจจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับร้อยร้อยยี่สิบหกถึงร้อยสี่สิบสี่โดยประมาณนะครับ แต่ว่าตัวตัวแปรตัวนี้มันจะเกิดขึ้นจากตัวอายุนะครับ ยิ่งอายุสูงเนี่ยค่าพวกนี้มันจะต่ำลงนะครับ ถ้าเจ็ดสิบถึงแปดสิบเนี่ยถ้าโซนสามโซนสี่เนี่ยจะใช้ไกลโคเจนจากกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือดึงตัวกล้ามเนื้อมาใช้เลยนะครับ ถ้าโซนห้าเนี่ยก็คือใช้น้ำตาลจากเลือด โดยที่เราเราจะรู้กันเลยว่าเฮ้ยถ้าออกกำลังกายมันก็จะมีอยู่สองอย่างก็มี weight training กับ cardio cardio ก็คือไปวิ่ง ไปวิ่งไปเดิน ปั่นจักรยาน พวกนี้เรียกก็ cardio แล้วก็มี weight training weight training มีทั้งใช้แรงต้าน แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวนะครับ อาจจะเป็น bodyweight อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ไม่ว่าจะ cardio หรือ weight training ก็ใช้พลังงานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าใช้พลังงานเนี่ยพอพอเราเริ่มออกกำลังกายเนี่ยประมาณสักสามสิบนาทีแรกเนี่ย มันจะใช้พลังงานจากแป้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะใช้จากไกลโคเจน พอเราออกกำลังกายได้ต่อเนื่องแล้ว heart rate เนี่ยอยู่ที่โซนหนึ่งโซนสองเนี่ย ร่างกายอ่ะมันจะมันจะดึงค่อยๆดึงไขมันออกมาใช้ตามตามทฤษฎีเลยนะครับ แต่เราจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายครั้งหนึ่งเนี่ยเป็น สองสาม ชั่วโมงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะออก สิบ นาที พลังงานส่วนใหญ่มันก็ใช้จากไกลโคเจนจากแป้งทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้พอพอเรา weight weight training หรือ cardio เนี่ยมันก็จะดึง พลังงานมาใช้ มันก็จะทำถ้าเป็น weight training เนี่ย ถ้าเป็นการ weight training เนี่ยก็คือหลักๆเลยก็คือทำให้ อ่ากล้ามเนื้อเนี่ยฉีกขาด กล้ามเนื้อฉีกขาดในในในลักษณะที่เป็นเหมือนกับการใช้แรงต้านออกไป ตัวกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเส้นเล็กๆเนี่ยมันจะมันจะขาดนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง ทำกล้ามเนื้อมันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ พอมันนั่นปุ๊บพอเขาเรียกอะไรพอพอมันฉีกขาดปุ๊บเนี่ย พอเรากินอาหารเข้าไปอะไรต่างๆ มันก็จะไปซ่อมแซมพวกนี้ กล้ามเนื้อก็จะพัฒนาขึ้น กล้ามก็จะชัดขึ้น แขนใหญ่ขึ้น ขาใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็คือ weight training นะครับ weight training เนี่ยผมก็จะโฟกัสไปที่ weight training เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า ตัว XS เนี่ยก็คือหลักๆก็คือเป็นการออกกำลังกายด้วยแรงต้านเป็นหลักนะครับ รูปแบบการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านเนี่ยก็คือสามารถป้องกันควบคุมโรคเรื้อรังหลายชนิดเช่นเบาหวานโรคหัวใจข้ออักเสบโรคอ้วน ภาวะซึมเศร้าอาการปวดหลัง ประโยชน์รอบด้านเลยนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายก็คือ อย่างแรกคือสร้างกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนเพิ่มสองก็คือเพิ่มมวลกระดูกลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน สามช่วยในการลดน้ำหนักและลดไขมันนะครับ สี่ก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นและการทรงตัวนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ประโยชน์ประโยชน์ของการออกกำลังกายจะจะทำให้เราได้ได้ตามสี่ข้อนี้เลยนะครับ ทีนี้พอพอมาถึงเรา ตัว XS ทำไม XS ถึงสำคัญกับคนที่ลดกำลังกายจำได้ไหมที่ผมบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็คือการ การทำการเวทเนี่ยคือการทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดเขาเรียกเกิดการฉีกขาด แต่ไม่ใช่ฉีกขาดถึงขนาดว่ากล้ามเนื้อฉีกแล้วแบบเจ็บนะครับ คือคือแค่เรายกออกกำลังกายเนี่ยเราก็ใช้ตัวกล้ามเนื้อ พอเราใช้ตัวกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อเราเอง ฉะนั้นมันก็ต้องเติมเข้าไป โดยที่การเติมเนี่ย มันจะชดเชยด้วย กรดอะมิโนกรดอะมิโนเนี่ยจะตรงไปที่อันนี้เลย แต่ว่า อาหารที่เราทานเนี่ย มันไม่ใช่กรดอะมิโนเลย มันมันเป็นโปรตีน ร่างกายจะต้องไป ย่อยย่อยย่อยโปรตีน ถ้าเราถ้าเราใช้โปรตีนจาก พวก อาหารนะครับ เราก็กินอาหารที่มีโปรตีนกินเนื้อกินไข่นะครับ พอกินเข้าไปร่างกายต้องย่อยก่อน ย่อยแล้วก็เอาโปรตีนมา แล้วก็ย่อยโปรตีนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้กลายเป็นนะครับ เป็นวาลีนลูซีน ไอโซลูซีนนะครับสามตัวเนี้ยหลักๆ ตัวนี้จะตรงไปที่กล้ามเนื้อเลย พอเราทานอ่านะครับ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ เราต้องทานให้ครบนะครับ แต่เนี้ยในในในตัวโปรแกรมเราเนี่ย ตัวโปรแกรมเราเนี่ยเราจะมีการทาน เขาเรียกทาน โปรตีนอยู่แล้วนะครับ แต่โปรตีนเนี้ยก็คือเหมือน อ่าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นเป็นตัวใหญ่ครับ ตัวที่เราจะไปใช้จริงๆคือกรดอะมิโน ร่างกายจะต้องไปย่อยนี่ก่อน ไปย่อยโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บจึงนำกรดอะมิโนเนี่ย ไปใช้ในในกระบวนการซ่อมแซมซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับ โดยที่ทำไมต้อง XS นะครับ อย่างอย่างที่ผมกล่าวไปว่าถ้าเราทานอาหารหรือทานตัวโปรตีนเนี่ย โปรตีนเข้าไปร่างกายต้องไปย่อยก่อน แต่ XS เนี่ยความพิเศษของมันเลยก็คือ มันคือกรดอะมิโนที่เติมเติมตรงไปเลย คือเราเราชงแค่เราชงนะครับ เราก็จะได้เนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นครบเลย โดยเน้นหลักไปที่ บี ซี เอ ก็คือ ตัวที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเลยนะครับ มันก็จะไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แทนที่เราจะร่างกายเราจะต้องไป ย่อยนู่นย่อยนี่ย่อยเพื่อที่จะเอากรดอะมิโนนะอันนี้เติมกรดอะมิโนไปตรงๆเลยนะครับ ก็คือ แล้วทานก็จะ สดชื่นนะครับ ทานมันก็จะเหมือนแบบอารมณ์ feel แบบน้ำน้ำน้ำสตรอน้ำเบอร์รี่อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็คือกรดอะมิโนนะครับ เราก็จะเน้นตัวนี้เป็นหลัก การเสริมสร้างกรดอะมิโนจำเป็นให้เพียงพอต่อการอ่ามันจะให้เพียงพอเนี่ยจะส่งผลต่อการเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อนะครับเห็นไหมครับว่ากล้ามเนื้อที่เรา weight แล้วหรือเราออกกำลังกายแบบไหนแบบอาจจะ ออกกำลังกายต่อเนื่องแล้วก็หรือว่า ถ้าการ weight training เนี่ยมันมันจะชัดเลยก็คือแค่เรายก weight ที่ที่น้ำหนักที่ท้าทายขึ้นเนี่ย มันจะเกิดอาการเจ็บมันจะจะเกิดอาการเจ็บที่ที่ตามลายลายกล้ามเนื้อเช่นวันนี้เราเล่นหลังเราก็จะเราก็จะตึงกล้ามเนื้อที่หลัง ถ้าเราเล่นแขนมันจะตึงกล้ามเนื้อที่แขนเล่นขาอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเวียนกันไป พอเรากินเติมเสริมกรดอะมิโนเข้าไปปุ๊บ กรดอะมิโนเนี่ยก็จะตรงเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อเลยนะครับซ่อมแซมกล้ามเนื้อพัฒนาถ้าเราเล่น weight training เป็นประจำ หมายว่าเล่น weight training อ่าเป็นประจำอาจจะอาทิตย์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ย กล้ามเนื้อจะพัฒนาค่อนข้างเร็วนะครับ ดังนั้นแทนที่เสริมโปรตีนทั้งหมดเสริมเพียงกรดอะมิโน จำเป็นเท่านั้นนะครับย่อมส่งผลประสิทธิภาพการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อในระดับเดียวกันนะครับเห็นไหมครับความความสุดยอดของ บริษัทคิดให้เราหมดเลยนะครับ อ่านี้มาดูส่วนส่วนส่วนประกอบของในตัว XS นะครับ XS เนี่ยจะมีจะมีช้อนเล็กๆอยู่ช้อนหนึ่งแล้วก็พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช้อนสำหรับตวงโดยเฉพาะนะครับ ไม่ต้องไปเอาช้อนชาหรือช้อนอะไรไปไปชงนะมันจะมีช้อนอยู่ในตัวมันเลย อ่าอันนี้คือหนึ่งหน่วยบริโภคนะครับประกอบด้วย L-leucine นะครับ L-leucine L-ไซนะครับอันนี้คือกรดอะมิโนทั้งหมดนะครับ เนี่ยมีปริมาณเนี่ยสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยอันนี้คือหนึ่ง หนึ่งสกู๊ปนะครับไม่ไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งกระปุกนะหนึ่งสกู๊ปต่อการกิน สกู๊ปหนึ่งก็จะประมาณถ้าเทียบผมว่าก็ได้ประมาณช้อนชาไอช้อน เออช้อนชาได้นะครับ ก็จะมีนะครับเนี่ยมีกรดอะมิโนครบเลย มันจะพิเศษกว่าตัวโปรตีนที่เราทานอยู่แล้วนะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็ทานนะครับทานได้แค่วันละหนึ่งช้อนนะครับอย่าทานเยอะกว่านี้นะครับพอเยอะกว่านี้ปุ๊บเนี่ยมันมีมันค่อนข้างหวานนะครับ วิธีผสมนะครับผสม X XS นะครับ Essential Amino Acid กลิ่น Dark Cherry นะครับหนึ่งช้อนตวงนะครับจุบัน ห้าจุดสี่ กรัมนะครับละลายในน้ำสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรจนส่วนผสมละลายแล้วรับประทานทันที บริโภคหนึ่ง วันละหนึ่งช้อนต่อวันอันนี้เป็นส่วนผสมที่ ที่กำหนดไว้นะครับแต่ เราทำเราเราพอนั้นปุ๊บเนี่ยพอพอกินอันเนี้ยมันจะหวานมาก มันจะหวานแล้วมันจะ feel มันก็จะไม่ได้นะครับ ผมแนะนำเลยก็คือ อ่า XS Dark Cherry หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสกู๊ปนะครับสกู๊ปมันจะอยู่ในในกระปุกแล้วก็อ่า All Plant หนึ่งสกู๊ปนะครับ แล้วก็ผสมน้ำ ผสมน้ำเย็นนะครับแล้วทานอย่างละหนึ่งช้อนตวง รสชาติจะละมุนแล้วก็มันก็จะ feel มันก็จะได้เวลาเราแบบเหนื่อยๆครับเหมือน อ่าถ้าแชร์นิดนึงก็เป็นก็จะเป็น feel แบบว่าเออออกกำลังกายเหนื่อยๆแล้วไปกินเป๊ปซี่อ่ะ feel ได้นะ feel ได้ประมาณนั้นเลย ก็คือเสร็จปุ๊บทานแล้วมันก็จะหวานๆมันก็จะ อร่อยทำให้แบบร่างกายมัน fresh สดชื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ อ่าที่ผมใช้เลยก็คือตอนที่เราออกกำลังกายแบบหนักๆ weight แบบหนักๆเนี้ย อ่าเทรนเนอร์เขาก็จะแบบอัด น้ำหนักให้เราเยอะๆนะครับ มันก็จะเกิดการตึงกล้ามเนื้อล้ากล้ามเนื้อนะครับ มันจะพักประมาณวันหนึ่งแต่พอพอเราทานนี้ไปปุ๊บเนี่ย วันต่อมาเราแทบจะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ให้เล่นกล้ามเนื้อชิ้นเดิม แต่ว่าอาการล้าเนี่ยน้อยลง อาการล้าอาการตึงอะไรต่างๆ น้อยลงทันทีเลยน้อยน้อยลงแต่ชัดเจนเลยทำให้ XS เนี่ยสุดยอดสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าตัวตัวโปรแกรมที่ที่เราใช้กันอยู่นี่ อันเนี้ยอาจอาจจะไม่จำเป็นนะครับ อันนี้อาจจะหลังจบโปรแกรมไปแล้วนะครับ ไปออกกำลังกายไป weight training เพิ่มหรืออะไรเงี้ยเพื่อเพื่อให้กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อชัดขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็ขออนุญาต คืนเวลาให้กับ เอ็ม ซี ครับ ขอบคุณครับ
โอเคข